เฮ้ย
เช้าๆแบบเนี้ย มึงอยากพวกกูดูหนังโป๊กันเหรอวะ
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูนั่งวาดรูปอยู่มึงแหกตาดูได้ไหม
อะหยอกเล่นรักเสมอ
เออตอนที่พวกมึงดีดกีตาร์มาเสียงพี่กันนี่อีกอ่ะ
เฮ้ยโอ้มึงนี่นะมาบอกเพื่อนกูเสียงเพี้ยนเสียระบบหมดเลย
เออกูอยากเล่นคืนได้ไหมล่ะเออกูไม่ได้ให้พวกมึงดู
อะไรวะ
มึงดูคนนี้ จับป่ะ
เอ้ยแต่คุณอารยาเขาตายไปหลายเดือนแล้วไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่ แต่ไอ้พวกนายทุนที่ซื้อมาขายทิ้งหมดเลยนะ
แล้วถ้ามึงไม่รู้ใครจะรู้ล่ะครับคุณโอเว่น
เฮ้ยกูว่าที่เฮียนี่แม่งต้องมีผีแน่นอนไม่งั้นนายทุนแม่งไม่ขายทิ้งหรอก
งั้นคืนนี้พวกเราไปลงปั่นกันไหม
อะไรมึงบ้ามาเนี่ยไอ้เหี้ย กูไม่ไปกับมึงหรอก
ห่วย ถ้ามึงไม่ไปอ่ะไปคนเดียวก็ได้
เอ้าผิดเลยวะ
เอาไงอะ ให้มันไปคนเดียวเลยเหรอ
ก็คงไปมั้งอะ ช่างมาแล้วกันดีดกีตาร์ต่ออ้าวยามลมโชยโบกโบยพัดมา
เฮ้ยเรียกว่ามูจะบอสซี่ถ้ามาช้ากันเนี่ยมาคนเดียวง่ายกว่าไหม
งั้นกูกับไอ้จ๊อบกลับแล้วนะ
ไอสัตว์กวนตีน
แล้วมึงอ่ะพากูมาที่ไหนเนี่ยทางเข้าแม่งน่ากลัวชิบหาย
มันไม่มีหรอกนะ แต่ พวกมึงก็มาดูแค่ผลงานของภรรยาแล้วก็ห้ามจับอะไรสักอย่างด้วย
เชี่ย
เฮ้ยมึงดูหุ่นตัวนั้นดิ แม่งน่ากลัวยิ่หายเลยวะ
คือมึงจะบอกว่ามึงโกลัวรูปปั้นว่างั้นเถอะ มามาจับมือกัน
เฮ้ย
จะเดินมาด้วยกันนะที่รัก
เฮ้ยกูไม่ตลกกูพูดจริงมึงดูดิเนี่ยแม่งน่ากลัวจัด
มันมืดไงควาย
เฮ้ยแม่งหายไปไหนวะ
อะไรหาย
ก็ไอ้หุ่นตรงนั้นน่ะ
กูว่ามึงหลอนแล้ว บอกแล้วใช่ปะ ว่าอย่าดูของถูกอะ หรือว่ามึงเติมมาก่อน
เติมเหี้ยอะไรและของถูกที่ไหนกูก็เอามาจากมึงทั้งนั้นน่ะ
เอ้า กูผิดเฉยเลย
พอพอมันไม่มีเหี้ยหรอจ๊อบเดินไปเถอะ พี่ครับ พี่ครับผมอยากรู้ว่าห้องน้ำไปทางไหนครับ ผมเข้าใจที่พี่จะสื่อนะครับพี่ เพราะว่า พี่ทำอะไรอยู่ครับ เย้ย
มึงว่าเมื่อกี้เสียงไอโอเว่นหรือวะแม่งตะโกนดังชิบหายเลย
น่าจะใช่วะ
เดิน
พวกมึงเข้ามาได้ไงกันวะ
มึงอยู่กับเขานะเว้ย
รอกูด้วย
เชี่ยของเยอะจังวะ
โอ๊ยอยู่ทำไมวะคิม
อ้าวแล้วมึงชนกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วมึงพากูมาไหนเนี่ย
เหี้ยแล้วกูจะไปรู้เหรอ เดี๋ยวกู ลองไปถามพี่เขาดูก่อน พี่สาวครับ พี่พอ เห็นเพื่อนผมที่มัน ขาวๆสูงๆหล่อๆหน่อยแต่ว่ามันหล่อน้อยกว่าผมเลย พี่สาวพอเห็นไหมครับ หนีดิรอชี้อะไรอ่ะ ข่าวที่คุณอารยาโดนฆ่า แม่งเรื่องจริงปะ
แล้วใครฆ่าอะไรยาวะ
โอ้โห ข้าวตับแบบนี้เชื่อใครวะ
พยูน
เฮ้ย
ไม่ได้ฆ่า
โหสุดยอดจริง
พอพอพอแล้วเกินไปต่อเถอะ
ๆจริงจำพี่สาวในนั้นไม่ได้ ไอโอเว่นมึงหยุดทำไมวะ
น่าดิมึงอยู่ทำไมวะ เนี่ยแหละงานศิลปะที่มึงจะมาดูกันเนี่ย
อืม
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย เชี่ย
เชี่ย
ใครจะอยู่ก็อยู่อะกูไปแล้ว
ไอ้สัตว์รอด้วย อ้าวไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ ยืนอยู่ได้
เหี้ยไปก่อนแล้วใครจะอยู่ก็ชิบหายเลยเหี้ยกูรอเลย เฮ้ยกูไม่รอแล้วกูไปแล้ว
จอยอยู่กู
เร็ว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 